สวัสดีครับ ขอต้อนรับ
เออพ่อ
ไว้เกมมากินข้าว
สู่สายบุญ Channel นะครับผม ตอนนี้มื้อเที่ยงเลี้ยงช่างนะครับ ก็ตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็กินข้าวนะ
เด็กน้อยนะคะลูกลูกพี่ทัศน์นะคะ มาด้วยนะคะ
นี่มันไทยเด้อ
กินเด้อเกม
เล่นแต่เกมเด้อพี่น้อง
อ๋อสำหรับคลิปนี้นะการ
ตอนนี้ก็
กินข้าวซะกินข้าวซะหันน่ะ
ทานข้าวนะ
อยู่กับทุกคนนะฮะ
ด้วยกันนะครับผมก็ข้าวก็
เอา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 อยู่บอลอันอันนี้
ค่อยมีเท่าไหร่เนาะนะต้องขอบพระคุณนะฮะทางผู้ใหญ่ใจดีนะที่มอบ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ไว้เกมกินข้าวอยู่นี่มันใหญ่หัน
กุนเชียงให้กับ ทีมช่างนะคร
เอาอยู่บอลมาคิดั
บ สวัสดีครับผม
ฮะ มาคิดเอาอยู่บอลเนี่ยแดงนะนี่มีเพชรนะตำบักหุ่งมีเพชรนะ
อ๋อแล้วมี
เราละตำหุงประเภทละพี่สายบุญ
มีอาหารมาสนับสนุนใช่ไหมจากอะไรจากใครนี่
จาก
เด็บจีแม่บอกเมีย
มีคุณ
FC FC แม่เบาหอม
FC เมียบ่าวหอม
อืม
เป็นยังไงแซ่บอยู่บอกซุปอยู่บอก
นะคะแม่บ้านบ่าวหอมนะคะ
ใช่แม่บ้านเบาหอม
พอดีนะซ้ำนี้เนาะไม่แล้วก็
เอ่อเอามาให้ช่างเนาะก็เราก็จะให้แดจังคืนเก็บไว้นะคะเราไว้ทำกินหลายหลายคาบนะคะ
จะไปจะกินแล้ว ทอด
เป็นอ่ากุนเชียง
ทอดให้ซองสิ้นแล้วหัน
เป็นกุนเชียงนะคะ
ทอดให้กินซองสิ้นเอานี่ละตอนแรกจังทอดอีก
อันนี้ด้วย ให้บ่าวทัดไอเนี่ย
อืมนี่ให้ช่างทัดนะคะ
อ๋อนี่ละ
อืม
ไปจะเปิดกาแฟป่ะ
โอ้โห
ตามลายกับแซ่บไปตามมะฮุงซ้ำนี่ละพอดี
อืม
กินหมดเลยทีเดียว
เดี๋ยวอาจจะกินทีหลังเนาะมาถ่าย
อ่ะอย่าลืมมาไปอีกกาแฟฮะ
มาถ่ายเบิ่งว่า
คุณออดที่เวิร์ก
นี่ชาเขียว
สั่งเขากินคำโปมพี่น้อง
เวยห้อยกาแฟ
อืมอืม
เอ้ย
โอ้ยเธอยังไป
อืม
เออ
ความบ่เซฟบ่เดี๋ยวนี้
เย้พี่ผลิตได้ช็อต
อายกล้อง เพิ่นอายกล้องเพิ่นอายกล้อง
อีหยัง
คุณนะคะ
อืม
คืออะไรล่ะ
มือไม้สั่นนะคะพากินข้าว
เพิ่นอายกล้องมือไม้สั่น
ช้า
โอ้ยนะ
ช่างตูนบอกไม่
อืม
ซูนบอก
อร่อยเพราะ
คลิปนี้ล้านวิวเด้อพี่น้องนะ
อีหยังล่ะ
นิ้วเข่าแห้งมือสั่นพี่น้องนะ
มือสั่นค่ะ
อืม
มันฟิวบอกฟิว
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บก็น่าละบอกเดียวบ่ต้องความทิม
มือสั่นมือสั่น
อืม
ก็ได้ตูน
โอ
ต้นเอ้ย
้
ผม
เป็นยังละสิ
มาจับรอดรอดฟิวไป
เราจีวิวไป อ๋อ ขวารอด
เปิดมือวัดชื่อแบบนี้
ช่างคุณนะคะหิวข้าวมากนะคะ ลูกพี่พากินข้าวช้านะพี่น้อง
อ้าวลืมลืมนี่เอานี่นอดกระชิ้นนี่
เป็นยังไม่ หืม
เอาลูกพี่
โอ้ยกินจนเบิด
จนลืมเลย
อืม
ตำบักหุ่งจนเบิด
อืม
ตำหุงกับเด็ดขนาดพี่น้องเอ้ย กินคำเดียวจวดเลย
ฉันจะเตรียมตัวไปหาเห็ด
จะไปหาเห็ดอีกแล้ว
คู่เลย
ไปหาพี่โนราก่อน ไปหา
แล้ว แล้วงกหรือไม่เผลอ
เห็ดปูเห็ดปู
เอออยู่
อืม
ไม่กลัวอ่ะ
อยู่สวนนะออกเห็นอยู่สามดอก
อยู่ไสอยู่ไส
สวนลิ้นจี่สวนลิ้นจี่
ส่วนไหน บ่
แต่แต่ไม่ได้เดินทั่ว
มัน มันคือไม่มู่มันเลยค่ะ
สวนเลย
อืม
มันมีหมู่เลยพี่
อืม
ดูตรงเขาไปเก็บกระท่อนค่ะบอก
เอออยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็
เลยไปบอก
อืมอยู่ตรงอันที่เก็บอันของเก่านะแม่
เบ็ดบ่ห่อข้าว
พอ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 
มันออกสามดอกบ้างไง
คือมาเก็บมาให้คอย แกจะนอนไหม
มันเห็นแค่สามดอก
สามดอกก็เอาเว้ย
จ้ะไปอีกแล้วเด้อค่ะ มาหาเห็ดแดดจังกึม
อยู่บ้านยังบ่ออกรถยังบ่เห็นมาหาเลย
อืม
ทางทางเห็น
มา มา
แต่ก็เห็นบ่ปาน
อืม
ร้านขายรถ
อืมหวังเอง
อืม
ค่ะ มันเป็นเอ่อ
สัมผัสถูกบ่
มานั่งร่วมโต๊ะอาหารนะคะ กับเอ่อบรรดาช่างของเรานะคะ วันนี้ทาแป้งกันทุกคนนะคะ หัวงอกกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ภาษาเบิ่งเลย
อืม
วันนี้หัวงอกกันหมดเลยค่ะ
เอองานจนเฒ่า
งานจน <laughs> งานลุงจนเน่าเลยเออไม่ดีกว่า
เป็นการขัดอ่าสีโป๊เนาะวันนี้
ทำงานบ้านลุงจนแก่แล้ว
อืม
เนาะฝุ่นฝุ่นของสีโป๊ก็ฟุ้งเนาะวันนี้เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายทำนะคะกับข้าวเราก็ง่าย
เฝ้าเฮ็ดได
ๆนะคะปลากระป๋องส้มตำปลาส้มทอดนะคะ แค่นี้นะคะก็กินกันได้แล้วนะคะ
เฝ้าเฮ็ดไดของอยู่ข้างนอกได้ฝนมานี่ยิ่งแค้วได้เฮานี่สิมันบอกว่ามันดีอะ
โอ้เบรกมันอะไรอยู่
เอาเบรกไว้อยู่บ่เพื่อไปปักตะไคร้แล้วบ่พอลี่ใช้ไผไปตะปักตะไคร้แล้วบ่
อืม ทำไมฝนจะตกอ่ะ
เออถ้าฝนตกก็ของข้างนอกงานเข้าเฮา
โอ้ ย
อืม
อืม
หอบแลนเขาเลย
อืม
เจอหมองเลยมึงลงจอดรถแล้วไหม
ไม่ตกหรอกนู่นแหละปลายปลายแก่ๆนี่ละมั้งจะตก
อืม
โอ้ยง่ายเข้าไปแล้วนะ
อืมต้องย้ายเพราะว่า มันยังมีแล้วที่มือนี่เนาะต้องย้ายเข้าไปไว้ในพุ่นก่อน
ก็ทาสีอีก
มองจอดรถ
อืมมองเอารถ
อะไรอีก
ให้ลุงมันมาจอดไปเลย
อืมรถออกมาข้างนอกก่อน อืมเอาฟอไป
คนที่ สบายที่สุดก็คือ
เราไปซื้อมือ
วันนี้ก็พี่น้องเนาะบ่เรียกประการงานสั่ง
อยู่มือไหม
จักไข่ไปเลย
นอนอย่างเดียวกินแล้วก็นอนนะคะพี่น้องนี่นะคะล้างหลุม
อยู่เนออยู่เนอ
มันขามันขาว่าค่อยลงไป
ลงให้มันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาข้ามแซ่บไหม
ว่า เธอน่ะ
เอาดู
พอดีแคบเนาะ
สบายที่สุดนะคะ
พอดีแคบ
ไปไปไปนั่งเนาะ
เดียวนิ้วมือก็เลยลืมมือ
เออ
ลงที่ไหน
ครบซองนะหมูเบิด
ฮะ
เบิดครกนี้จะนั่งท่ากินครบซอง
ยกสองมาแล้ว
ก็ยังเห็นนะคะ
นี่จะแล้วอยู่ก็
ยกสองอันแล้ว
เธอกำลังแตกสาวนะคะ
เนี่ยยังกลุ่มเหมือนเนาะ
ใครกำลังกินกำลังนอนนะจ๊ะพี่น้องให้มันหยุดหลายแต่ละมือก็หยุดแล้ว
ห้าร้อยชิ้นเลย
หืม
ลูกค้ากินกินแล้วก็นอน
ง่า
นอนแล้วก็กินอยู่จังสี่แล้วก็พี่น้อง
มากินข้าวบ่ อืม
ที่เรื่องนะ
กินข้าวไปน้ำ
กินข้าวไหมยินตัวเกม
อืมกินข้าวไปน้ำ
ชีวิตนี้มีแค่นี้
รับได้
โรงเรียนก็บ่ไปก็เดี๋ยวก็มักลูกมักแบงมักมักกรึบอันนั้นล่ะ
อืม
ว้า
ไอ้น้องอย่าบักกะบักกะบลึบ
น้อยมันใกล้เดียว
มันไกลเดี๋ยว
ที่แฉเดียวล่ะ
มื้อนี้บ้านโคตูมเขาปิด
อืม บักกะลึบ
เลยบ่ได้ลง
เดี๋ยวอยากนอนท่านี้ก่อนเอาเอาเอาเออเออท่านี้
อืม
ทรงผมก็เฮปปี้คือเดียว
กระลึบในแนวเดียว
นะ
โอ้ย
กระลึบกับน้อยเนี่ยนะกระลึบก็ได้
อืม
ตัวมันน้อยเบิ่งพ่อมันนะ
อืมมึงพ่อมันน้อย
นอนท่านี้ก่อน
โอ้ยมีการแข่งค่ะนอนให้พี่น้องเบิ่งแหน่
สูบยาก็จะอยู่ปอนุบาล
อืมหลวงพ่อไม่เหมือนน้อย
จังสี่ก็รับได้บ่ลูก
อยากไปที่เจ้า
โอ
มันมันอยากจะนอนท่านี้แต่มันนอนไม่ได้
้ สงกับมัน
มันมันเห็นไหมมันจะกิ้งลง
เรื่องอย่าง
มันจะกิ้งมันชอบด้วยท่านี้
อืม
นะมันจะ
โอ
อืม
กิ้งลง
้แต่ว่าให้มัน
ต้องหาแนวมันหนุนขางให้มันมันจะได้นอนท่านี้ได้
ปลาส้มนี่แซ่บ มันกึดกึดดี
พี่น้อง
เอาอีหยังวะ
สามสามร้อยหกสิบองศาร้อยแปดสิบองศาค่ะลง
มันเย็นเลยนอนท่านั้นมันเย็นนอนลงไปเปิดแอร์ได้เต็มที่เนาะ
ปลาหวาน
อืม
เย็นดาบตีอ่ะเอ้
ในตู้เย็นอยู่บ่
ยบ่ได้ได้นะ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 
มันมีมันไม่ใช่เหรอนะ
เธอเนี่ยนะ
หวานจริงเนาะ
ไม่ได้เนี่ยของแม่ยังไงก็คุมไม่ได้ลูก
เออ
ก็อยากอันย้อนที่นอนเนาะ
เห็นที่นอนบ่ได้
เอา
เห็นไหมถามมาดิชิ
แต่ปอตำหู
ก็
นะเจ้าโตบัดนี้
เขาจะมาติ๊บ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ให้ดูการกินของช่างนะคะ มีแต่คนกินคำปุ่มๆนะพี่น้องนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมแค่ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม มากินมื้อเที่ยงกันนะครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ